สวัสดีทุกคนครับผมมีกับผม kyoyakunch ครับผมวันนี้จะมาเล่น Minecraft Lucky Block เกมโหมด0นะครับผม
เกมหมดสวยแล้วก็วันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky ที่มีชื่อว่า Lucky Block Soul หรือที่แปลว่าวิญญาณแล้วก็ Lucky Block Fame ที่แปลว่าอะไรไม่รู้นั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาสู้กับตัวที่แบบว่าเราไปถ่ายไปชุมชนกันมาแบบว่าให้ทุกคนมาทายกันนะครับก็เอาเป็นว่าที่ทุกคนเม้นต์มาก่อน100คอมเมนต์ก็คือแบบว่าถูกแค่คอมเมนต์เดียวก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกาะลอยฟ้านะทุกคนเนี่ยทายตอนนี้ว่ามันคือเกาะลอยฟ้าแต่ถ้าถามว่ามองอ่ะมึงอยู่นิ่งสิถ้าถามว่ามองจริงอ่ะมันคือเกาะลอยฟ้าไหมเออแม่งจริงมันคือเกาะลอยฟ้า
ไม่อะมันกูมองเป็นต้นหญ้าที่แบบต้นหญ้าที่ตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็มีคนบางคนก็บอกว่ามันคือเกาะลอยฟ้าที่มีพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมวะเออนั่นแหละแต่มีคนบอกว่ามันเหมือนปลาปากกระเป้ามากกว่า เหมือนไหมเอาจริงมันก็ไม่ค่อยเหมือนนะเนี่ยไอคือตรงเนี้ยมันคือหินแล้วไอตรงเนี้ยมันคือบ้านก็คือที่มันมีในสกายวอลนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ไม่แลกกล่องวิญญาณเลยละกันมา 1 2 3ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย
มา 1 2 3
Lucky Block วิญญาณเนี่ยมันกาหรือเปล่านั่นไงกูว่าโอเคก็คือว่าเราส่งไปวิญญาณเลยว่ะดูดิแต่แบบเราเดินไม่ได้คือสลามมันเดินไม่ได้เหรอ
ใช่มันโดดอย่างเดียว
เนี่ยมันเดินไม่ได้เออใช่มันโดดอย่างเดียว
ใช่สลามต้องโดดอย่างเดียว
แล้วมัน damage ให้นะ
ไปเปิดปกติดีกว่า
โอ้ยอย่างนี้พูดแท้เหรออุ้ยอันนี้น้ำวิญญาณ โอ้โหไอ้นี่ดิเริ่มมาได้ของตลอดเลย Lucky Block Fame เราเปิดไปนานยังหรือเพิ่งมาเปิด
เฮ้ เทมเปิดไปนานแล้ว
อ่ะเหรอใช่เปล่าเดี๋ยวถ้ากูไปดูนะเปิดเร็วนะเดี๋ยวมึงจะโดน
เฮ้ยฮะ เฮ้ยอ่ะงั้นไม่รู้ครับไม่รู้งั้นต่อไม่รู้แล้วกันไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวมึงโดนอันนี้อะไรอ่ะเอ้าระเบิด record มึงตีกูไกลขนาดนั้นเลยเหรออันนี้มึงตีกูเหรอ
ใครตี
ไหนมึงตีกูมาตรงนี้เห็นไหมตีมาดิ
เมื่อกี้กูใช้ในยิง
อ๋อยิงอ๋อยิงยังไม่ต้องยิงมาอย่า <laughs> โอ้ยแต่ดาบมันตีไกลอยู่นะเนี่ย ไม่เอาโอ้โหดูของแต่ละอย่างของกู
เคยถามตัวเองบ้างไหมว่ามึงเอาอะไรบ้าง
โอ้โห ดู นี่ดิดูดิทำไมมันเกลือจังวะเฮ้ยอันนี้คือ แร่ อ๋อคือเอาไปแตกไฟได้เหรอ
ไอ้นี่
อ๋อเออโอเคแล้วก็เอาไป craft ตรงโต๊ะ craft TNT ตรงนั้นมาไหนลอง craft ดูซิเฮ้ยได้มาแล้วมาเดี๋
อะไรอ่ะได้ถังน้ำคืออะไรอ่ะเอ้ยกาแฟนี่หว่า
ยวมึงเจอไม่ใช่ถังน้ำอ้าวรองเท้า craft ไม่ได้ ถ้ารองเท้าไม่ได้งั้นแสดงว่า ดาบก็ไม่น่าได้หรือเปล่าวะดาบไม่ได้ไหนลองใส่ดูดิ มันก็โหนะอ่ะไหนลองตีมาดิโอ๊ย
กูว่าเฟรมอาจจะดีกว่า
เอ้ยพอแล้วเดี๋ยวก่อแตกคือมันกันดีแต่ก่อมันแตกได้อะนี่แหละข้อเสียมัน
อ๋อแล้วไป
โอ้โห
อ๋อ
แล้วมึงจะเอาคนพี่มันจะเอาซอมบี้มาแล้วไงวะเนี่ยโอ้ยแต่ละอย่างอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นบล็อกเฉยๆเหรออ๋อใช่มันคือบล็อกเฉยๆนะทุกคนอันนี้บล็อกสีแดงเป็นแร่อีกแล้วแร่นี่มัน
โอ้
craft ได้หรือเปล่าวะ ว้ายแล้วมายิงทำไมอ่ะเฮ้ยแร่หายหมดเลยเอาอะไรอ่ะ
อะไรยิงอะไร
มึงยิงกูว่า
ยิงอะไร
มึงโอ้โหเราเล่มัน craft ได้เนี่ยมึงยิงทำไม
กูจะยิงได้ไง
มึงแน่ใจนะ
มันมีอะไรที่ยิงได้
เอาดีๆ
เออ
เอาดี
มึงดูสายตากู
ๆ <laughs> มึงยิ้มอยู่อ่ะ
มึงดู มึงคิดดูเว้ยการที่เราจะ
ไม่บอกเสกนะไม่บอกเสกนะ
ดูมึงดูเห็นไหมมันทำได้ไหมมันไหมกูไม่ได้ทำ
โอเค แล้วมึงปาทำไม
เล่นเสกเอาไปเสกไปเสกไป
ไอ้นี่นี่เดี๋ยวเหอะมึงโอ้โหกูว่ามันระเบิดมาจากไหนกูนึกว่ามันแบบให้รีบขุดแล้วระเบิดมันลงมาจากท้องฟ้าก่อนนี่ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะแต่คือแบบ <laughs> นั่นแหละมันไม่ได้ไปโบนะครับทุกคนอันนี้เป็นลูกอมเหรอ Guardian Candy กินได้ กินแล้วกูก็จะเป็น guardian ไงกูว่าแล้วทำไมมันติดไฟอ่ะ อ๋อพ่องเกมมึงเหรอหรือพ่องกู
อ๋อเหรอ
เอ้าพ่องกูเหรอเอ้าหายไปแล้วอ๋อพ่องเกมมึงกูเห็นนะมึงถอนเกมเมื่อกี้
ใช่
อันนี้ดาบ
อ๋อร้อนทีเอาน้ำหน่อยเอาน้ำไม่หน่อยเอาน้ำไม่หน่อย
โอ้โห เนี่ยกูได้ดาบไปแล้วกูได้ดาบไปแล้วโดนกูเอ้ยเป็นไงล่ะดาบ damage 25
โอ้ตี ขอมือด้วยมึงบอก
อ้าวกูได้ไม่ตอนไหนนี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเป็น pumpkin ทำไม่ได้อ่ะเอ๊ะก็ทำอะไรไม่ได้นี่หว่าอันนี้ apple flame ถ้าจำไม่ผิด apple flame นี่คือดีมากโอ้ยไฟดูดโอ้ยไฟดูดอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วมิสเตอร์คุงกับการไฟดูดของเรานะทุกคน
เหยียบพื้นอยู่มึงตีกูเหรอมึงตีโอ้ยเฮ้ยตีไกลจังวะอ๋อพอกินแอปเปิลแล้วมันตีไกลขึ้น เฮ้ยไกลมากเลยนะเนี่ยก็ไม่ได้ไกลขนาดแต่ว่าไกลอยู่อ่ะ เอาเผื่อทิ้ง <laughs> เผื่อทิ้งเสื้อเอ้ยลงเกง โอเค มาต่อไปเอ้ยจะเปิดหยุดแก้กันจะพักเถอะจริงๆ โอเคอย่างน้อยกูก็ได้น้ำแล้วได้อะไร
หยุด หยุดอยู่ตรงนี้หยุดอยู่ตรง
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่มีอ๋อแร่
ไม่ใช่ของกูเลย
flame ถ้าแร่ flame ต้องเป็นสีฟ้านะถ้าขาวเราไม่ได้สีฟ้านะเดี๋ยวเหอะ
ทีกูมีบ้านอยู่แล้ว
เรื่องของมึง
เจอกัน
นี่ไงสีฟ้าแล้วก็ไม่ unbreakable ฮะ อะไรอ่ะใส่ดูสิ โอ้ยโอเค รองเท้าไม่ได้ใช่ไหม เอาได้แล้วกูลืม
กูร้อนถอดออก
ครับได้ไงเนี่ย อะไรร้อนเหรอเอ้ามันติด buff ร้อนเหรอกูไม่รู้เนี่ยถอดออกแล้วไม่ติดแล้วนะมา
ยังติดอยู่
ตอนนี้กูเหลือแบบประมาณ60กล่องคือเยอะมากเลยอะ เริ่มมาคือได้ของกาหลังๆมาคือของโหด <laughs> ปึ๊บ อันนี้เป็นระเบิดนะใช่ป่าวะอ๋อกินได้
กูสังเกตหลายรอบแล้วเวลากูจะโดดไปหาน้ำอ่ะมันจะให้กูตายก่อนถึงน้ำตลอดเลย
อ๋อเหรออันนี้มันคุ้นๆเหมือนกูเคยว่ากูจะกินว่ามันจะโหดหรือเปล่าพอกินมันก็กากใช่ป่าวะใช่แหละเพราะว่าผมคุ้นๆเหมือนเคยกิน
กวนตีน
มา
มันถึงเคยกิน
ไว้ เคยกินคุ้นๆอันนี้บอยเหลือกี่กล่องแล้วเนี่ย
เหลืออีกอย่างละ24
โอเคได้เลย
ไป 22แล้ว
กูเลยอยากได้30 <laughs> มึงควรเลิกแกล้งกู
ช้า
อ่ะอันนี้กล่อง100บวก flame นะ เฮ้ย apple flame เป็นชาร์จนั่นมันอะไรอ่ะสุดยอดไม่รู้ <laughs> อ่านออกแค่นั้นแหละ ฮะเดี๋ยวอย่าของหายเดี๋ยวมันหายอย่าพึ่งบอกว่าอย่าพึ่งเอาดีๆเดี๋ยวของมันหายมันคืออะไรวะ ฮะ50 ยูโร แล้วกูจะเอา50 ยูโรไปทำอะไรอ่ะ บอย กูซื้อเอา <laughs> กูซื้อมึงกูซื้อบวกมึง50 ยูโรเอาไหม
อยากได้หมวกกูอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเปลี่ยนจากบวกเป็นดาบซื้อดาบมึง50 ยูโร
ดาบของฉันอ่ะมันมีค่าน้อยขนาดนี้เหรอ
<laughs> อ่ะ50 ยูโรไปเลย
เฮ้ย10 ยูโรเยอะนี่เยอะป่าวะ
50 ยูโรก็1 ยูโร30 บาทหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โลกวะ
อันนี้เป็นเค้กวันเกิดโอเคเก็บไว้ก่อน น่าจะของกินโหดอยู่นะเนี่ย อ่ะ แล้วเก็บบล็อกมาแล้วก็ดูหมวก
โอ้ ยแม่งมันไม่มีของ OP เลยว่ะทุกคน
หมวก flame ดีสุดนะทุกคนโอเคแต่ว่ามันเท่าที่สังเกตนะคือมันแตกทุกอันเลยตอนนี้เราก็แค่หาแค่ของกินแล้วก็ว้ายอย่ากิน
เจ็ดแปมแม่มึง
ไม่ เฮ้ยท่านกูลืม craft ดาบ flame เลยมัน craft ได้หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย
ไอเป็นดาบเดียวกูได้
นี่ไง ได้ไปแล้วเฮ้ย นี่ไงดูดาบสิ ดูนี่สิแกจะไปไหน บอยลองถอดก่อนดิลองถอดก่อนหน่อยคืออยากรู้ว่าไอ้ดาบนี่มันคือมันไม่มีบอก damage แต่ว่าคือกูอยากรู้มันจะตีรอบเดียวตายไหม
อ่ะประหารกูซะ
อ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ
โอเคแม่ง
นี่คือ
เบามากเบามาก
หรอจริงอ่ะ
เออ
ไหนมาใหม่
เออ
ไหน
หนึ่งหัวใจครึ่ง
ฮะ โอ้โห โอเคกูทิ้งไปเลยแล้วกูทิ้งดาบ damage 25กูไปแล้วอ่ะ อันนี้แหละนี้ไม่เอา นี่มันต้องได้ดาบดินี่ไง
<laughs>
pickaxe damage 100โอเคได้แล้ว pickaxe damage 100ทำไมมันไม่มีของโหดเลยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นพิษปลาแล้วติดพิษนะทุกคนแล้วก็มีไก่เหรอ อันนี้เป็น Enderman อ๋อถ้าใช้แล้วก็ warp ได้บอยดูนะดูนะนี่ดูปุ๊บเป็นไงใช้แล้ว warp ได้เพราะกูเป็น Enderman
แล้วแต่มึงไม่สามารถกำหนดได้
โอเค ใช่เสี่ยงโชคระเบิดแน่นอนไม่ต้องห่วงอ้าวได้เพชรได้ทองซะงั้นอ่ะเก็บมาเผื่อไว้แล้วกันเผื่อได้ของไม่ดีมาตอนนี้เหลือ45กล่องแล้วอันนี้เป็นดาบจาก damage 22คือไม่เข้าใจว่าทำไมลงท้ายมันต้องจุด500เยอะๆด้วย อันนี้เป็นซุปเปอร์คาว ฮะ <laughs> บอย ซุปเปอร์คาว
อ๋อ โควิด
เฮ้ย อันนี้จริงๆอันเนี้ยโอ้โหโอเคกูกินแล้วก็ติดโควิดจริงๆโอ้ อ่ะเอาซุปเปอร์คาวหน่อยไหมกูให้อ่ะ
ไม่เอา
กูให้ข้างหลังซุปเปอร์คาวอันนี้ซุปเปอร์คาวจริงเนี่ยมันบอกว่าซุปเปอร์คาว
อย่ามายุ่ง
โอ้โหดูมาทำลายซุปเปอร์คาว
มึงรู้ไหมการที่กินแค่นั้นตัวเดียวทำให้กี่ประเทศต้องล่มจม
แสดงว่า lucky block นี้มันทำหลังโควิดหรือเปล่าว่ามันเลยมีซุปเปอร์คาวเนี่ยหรือเขาทำมากวนตีตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะอันนี้ไม่แน่นะ อันนี้เป็น pumpkin pie ก็เฉยๆอ่ะอันนี้มังกรเฮ้ยนี่ไงอ้าวแต่มันต้องถือถึงมันเอ้ย
บอกเหรอ
อู้บอยมันพ่นลมหายใจมังกรได้ด้วยแต่ว่ามันต้องถือถึงมันจะบินได้อะแต่มัน damage อะไรอ่ะไหนลองตีดูดิ โอเค damage กาก อย่างน้อยเอาไปหนีแล้วกันวะอันนี้บ้านอ่ะมีอะไรวะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเหมือนบอยอ่ะ
นี่กูเป็นสไป spider monkey
โอ้โหระเบิดมึงอย่าจุดชนวนนะ อ้ายมังกรกูว่าตัวเล็กตัวจุดชนวน อะไรฮะอะไรฮะเลยทีเดียวทีเดียวตีดิไม่ตีละ <laughs> เฮ้ยมาทำไมก็ไม่รู้มาเดี๋ยวผมรีบเปิดแล้วอันนี้เป็นธนู
ได้หมดแล้วนะเหลืออย่างละ10 กล่อง
อ่ะยิงออกไหม โอเคได้อยู่งั้นเก็บไว้เพราะว่าแบบบางทีแบบธนูมันพลิกเกมได้นะครับทุกคนมาต่อไปเอ๊ะอะไรนุกนุก <laughs> ระเบิดเหรออันนี้ผมเอา lucky potion ไลท์เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเผื่อเราปาได้นะทุกคน
ปลาจริงหนี
แต่ไม่ ปาใส่มึงไงแต่ไม่รู้จะปาโดนหรือเปล่าอันนี้เป็นดาบฮะ
ก็มาดิก็มาดิ
OP Flame เลยนะ มึงแต่มึง damage 15แต่มึงบอก OP Flame เอาจริง
ไอ้ตีเทียตายง่ายนะ
โอ้โห ไม่รู้ว่ะไหนลองตีดิ ก็ไม่ตายนี่กากมากเลย
โอ
pickaxe กูยังดีกว่ามาต่อไป
้
อันนี้คือผมเอ้ยอันนี้บล็อกอะไรไม่เคยได้ อันนี้เป็น flame metal อ๋อคือแร่ metal วันเดิมเมื่อไหร่ครับทุกคนแต่มันแค่แบบเป็นหน้าตาสวยกว่าเดิม อ่ะมึงบ่นเซิร์ชค้างนักหนาเนี่ยค้างของแท้แล้วพอใจมึงยัง <laughs> ฮะค้างของแท้แล้ว
ไม่รู้ค้างเพราะอะไรถ้าว่าค้างเพราะอะไร
มึงทำอะไรไอ้นี่นี่
ตายยัง
อันนี้ damage 120โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาลายตาลาย EXP 12 กล่องจะรีบเปิดละ โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรตึกตึกอุ้ยอะไรอะดาบ ไหนแค่เอ้า เก็บมาดิ โอ้โห damage 70จะมีเสียงตึ้งทำไมอะ
ถ้ามึงมีเนี่ยนะเว้ยถ้ามีรูปอันเนี้ยรูปที่มันเป็นไอหน้าตัวตลกแล้วเป็นเขียวออฟอะห้ามเก็บมือเซิร์ฟค้างนะ
รูปอะไร อ๋อเหรอโอเค
แม่งว้าไปทั่วแม่ทั่วโลกเลย
อันนี้อะไรอ่ะผมไม่แน่ใจว่านี่มันคือบล็อกเสี่ยงโชคหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่หรอกอันนี้เป็นแร่เดี๋ยวเราลอง craft ดูก่อนน่าจะ craft ได้อ่ะลองดาบดูก่อน
เขาหมดเลยนะ
กูก็หมดแล้ว craft ดาบไม่ได้นะทุกคนแสดงว่าน่าจะทำอะไรไม่ได้เลยทำหมวกได้อ่ะลองดูหมวกดิมันไม่ดีเท่า flame หรอก flame มันดีสุดแล้วจริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวผมก็ใช้ชุดเกราะ flame แล้วกันเนาะอ่ะนี่ผมใส่ชุดเกราะ flame มานะโอเคครับเดี๋ยวเราก็จัดของสู้กับบอสสกายวอลดีกว่า
ตอนนี้ก็จะของผมสู้กับบอสเสร็จแล้วผมก็ชอบกดอะไรก็ชอบผมอยู่ใต้ description ผมพูดเกินไว้ก่อนผมไม่มีของหาอะไรเลยนอกจากดาบงูอันนี้
โอเคมา กูว่าดาบอันนี้ก็โง่เหมือนกันเลย damage 120เนี่ยโอ้ยโอเคมาเดี๋ยวเราก็มากิน
เออ
buff กันดีกว่ามากิน buff เลย
งำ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 
โอเค ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะว่าแอปเปิลเนี่ยไอที่มันเหลืออย่างละลูกเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไว้กินกับบอยนะครับเพราะว่าอยากไม่อยากแพ้โอเค
อืม
อ่ะแล้วก็กินอันนี้หวังว่าทุกกินนี้จะไม่เป็นไรนะ แล้วก็ candy guardian มาพร้อมยัง
จ้ะ พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมแล้วไปกันเลยมาต่อให้เอาลมหายใจมันก็โอ้โห
อย่า
ฮะ
ไอทีมกแตก
เฮ้ย มึงทำอะไรกู
มันมีดาบไอทีมึงเอาดาบให้มันทำไมอ่ะ
เอ้ามันตีแล้วมันติด buff ไหมเหรอ
ใช่
โอ้โหคือมันเป็นนักสกายวอลอ่ะกู spin กูลืมกินแอปเปิ้ลนี้ด้วยแล้วก็เค้กไม่เอาเค้กเก็บไปกินแกบอยกู เคลียร์ buff แล้ว speed มันไม่หายอ่ะ speed มันไม่หาย <laughs> รอ speed หายไปก่อนแล้วกันนะโชคดี <laughs> 1 วิโอเคเขากลับมาแล้วเต้อยู่ไหนเขามาแล้วเขามาช่วยสู้นะเฮ้ยเต้ใหญ่เขาตายแล้วถ้ากูตายมึงแพ้นะ
แอะ
โอเคโอ้โหบอย บอสสกายบอลมึงกันไม่รอดแล้วมึงจะอะไรไปรอดกูถามจริง
สกายวอลกูเก่งอยู่แล้วเรื่องคนเดียวเรื่องมึงไอ้กาก
คือดาบมันตีแล้วมันติด buff จริงเหรอวะ นี่ธนูกูเข้าบ้างไหมเนี่ย
ไม่รู้ไม่กูไม่แน่ใจเมื่อกี้กูตีโดนมึงหรือว่ามึงโดนมันตีวะ
โอ้โหสกายบอลบินได้เพราะมันคือสกายบอลแล้วทุกคนเหมือนกันสงสัยว่ามันบินได้ทำไม โอ้โหรอบนี้บอสโหดว่ะหรือของกูกาก
ของมึงกะ รอบเดียวพอเหนื่อยแล้ว
โอเคมาต่อไปศึกของเรามาเลยจ้ะมาเลยจ้ะมากิน buff เลยเต็มที่มากูบอกเลยกูว่าเต็มที่
แป๊บนึง กูแป๊บนึงกูขอก่อนนะสักครู่
มาไม่สักครู่แล้ว
ขอค้าของก่อน
เอากูกิน buff ไปแล้วว่ะ
รอก่อนดิตอนแรกมึงบังคับกูมามึง teleport มากูไม่ได้ค้าของเลย
โอ้โห นี่ดิ
พอแล้ว
คงไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างบางเนี่ย
อยู่ไหนวะ มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องแพ้แล้วสินะฉัน
แค่กด E กูก็รู้ละพร้อมยัง
มา
พร้อมแล้วก็เริ่มมาเลยมึงเก่งนักเหรอฮะกูขอใช้มือเปล่าตีมึงเลยดูอุ้ยมันก็ตีไกลมันก็ตีไกล เอ้ย
ตีไม่ตายว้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 าย
อ่ะนี่ขนาดกูต่อไม่ใส่ก่อนนะเนี่ยใส่ก่อนแล้วอ้าวพอใส่ก่อกึ๊บตายปั๊บ <laughs> อะไรนะทุกคนอ๋อไม่ต้องบอกผมก็รู้แล้วไอ้บอยมันเพะอะไรทุกคนอ๋อบอยกากอันนี้รู้แล้ว
เอาพอแตกก็พอแตกเลย
<laughs> ก็คือที่เราชนะก็เพราะว่าบอยมันไม่ได้แอปเปิลแต่ว่าเราได้แอปเปิลกูเข้าใจถูกไหมคือแอปเปิลเฟลที่มัน enchant อ่ะเหมือนแอปเปิลทอย enchant ใช่ไหม คือมันกินแล้วแบบมันเข้าใจเอฟเฟกที่แบบ buff มันตันจะมองไม่เห็น buff ใช่ไหม นั่นแหละ
ไปละแอบแล้วหากูไม่เจอหรอกมึงอะ
โอเคครับก็คลิปนี้แล้วก็ชนะกับบอสแล้วก็บอยไปแล้วผมโอเค
สำหรับคลิปนี้เราชอบกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย